เชียใต้ และเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และพบได้ในที่อยู่อาศัยหลากหลายทั้งสะวันนาป่าทะเลทราย และที่ลุ่มชื้นแฉะช้างเป็นสัตว์กินพืชและอาศัยอยู่ใกล้แหล่งน้ำเมื่อสามารถเข้าถึงได้ช้างถือเป็นสิ่งมีชีวิตหลักเนื่องจากผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม สัตว์อื่นมักรักษาระยะห่างจากช้าง โดยมีข้อยกเว้นคือสัตว์นักล่าช้างเช่นสิงโตเสือโคร่งไฮยีนา และหมาป่าทุกชนิด ซึ่งปกติมักเลือกช้างอ่อนเป็นเป้าหมายเท่านั้น ช้างมีสังคมฟิชชั่นฟิวชั่นหมายความว่ากลุ่มครอบครัวหลายกลุ่มมารวมกันเข้าสังคมช้างเพศเมีย ช้างพัง มักอาศัยอยู่เป็นกลุ่มครอบครัว ซึ่งอาจประกอบด้วยช้างเพศเมียหนึ่งตัว และลูกช้างหรือช้างเพศเมียหลายตัวที่มีความเกี่ยวดองกันกับลูกๆ โดยไม่มีช้างเพศผู้ช้างพลาย กลุ่มนี้มีช้างพังที่ปกติอายุมากที่สุดเป็นหัวหน้าช้างพลายออกจากลุ่มครอบครัวเมื่อถึงวัยเริ่มเจริญพันธุ์และอาจอยู่สันโดษหรืออยู่กับช้างพลายตัวอื่นช้างพลายโตเต็มวัยมีปฏิสัมพันธ์กับกลุ่มครอบครัวเมื่อหาคู่และเข้าสู่ภาวะที่มีเทสโทสเตอโรน